คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
ปล่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิต เธอไม่รับรักเธอบอกว่า fuck that shit น้ำตามันเกยอกผมเลยไม่อยากจะ speak สัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ้อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรัก เพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพัก เป็นได้แค่ best friend แต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับ เรื่องคงเป็นแค่เส้นขนานโนโคจรสุริยะจักรเฉกเช่นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวร้าย ผมมันแย่เสมอเธอมองว่าไม่มีใครคล้าย น้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้าย สิ้นสุดในคำสบถพอถึงตอนจบต้องแยกย้าย เก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำ ความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วนิรันดร์คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสแลงก็ only one ผมหวังดีเสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์อ้อ
ขอโทษที่คิดถึงเธอบางครั้ง มันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ให้ฉันต้องทนช้ำ แค่เธอไม่แลให้ฉันไม่ตายมั้งกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป เก็บน้ำตาเธอไม่อยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้กูไม่ตาย
ว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
มีแต่คำสบถที่ผมจดในน้ำตา ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลา จะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆบาร์แต่กูก็แรปแทบเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็นโชคชะตาถึงเวลานับถอยหลัง ก็คนมันอยากจะไปคงหมดสิ้นและความหวังคำว่ารักปลอมๆที่คนอย่างผมเคยวาดฝัน ทุกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฝังเหมือนในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบท เธอทิ้งผมไปก็ได้ถ้าใจผมมันสกปรกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทำก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลก
จากคำว่ารักเป็นเพียงแค่ผักปลาเธอบอกให้ฉันเชื่อตลอดมาและในวันนี้ ให้เธอต้องน้ำตา
กลัวว่าวันเวลาจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป Yeah, yeah, yeah.
คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
ปล่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิต เธอไม่รับรักเธอบอกว่า fuck that shit น้ำตามันเกยอกผมเลยไม่อยากจะ speak สัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ้อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรัก เพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพัก เป็นได้แค่ best friend แต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับ เรื่องคงเป็นแค่เส้นขนานโคจรสุริยะจักรเฉกเช่นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวร้าย ผมมันแย่เสมอเธอมองว่าไม่มีใครคล้าย น้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้าย สิ้นสุดในคำสบถพอถึงตอนจบต้องแยกย้าย เก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำ ความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วนิรันดร์คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสแลงก็ only one ผมหวังดีเสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์อ้อ
ขอโทษที่คิดถึงเธอบางครั้งมันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ให้ฉันต้องทนช้ำแค่เธอไม่แลให้ฉันไม่ตายมั้งกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไปเก็บน้ำตาเธอไม่อยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้กูไม่ตาย
ว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
มีแต่คำสบถที่ผมจดในน้ำตา ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลา จะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆบาร์แต่กูก็แรปแทบเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็นโชคชะตาถึงเวลานับถอยหลัง ก็คนมันอยากจะไปคงหมดสิ้นและความหวังคำว่ารักปลอมๆที่คนอย่างผมเคยวาดฝันทุกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฝังเหมือนในหนังตอนจบ